สวัสดีครับ เห็นนี่ไหมครับ ตึกเก่าๆนะครับ เราจะเปลี่ยนให้เป็นร้านเกมกันนะครับ โดยการใช้ Photoshop นะครับ ถ้าใครมีบ้านเก่าๆอยู่หรือตึกเก่าๆ อยากจะลองเปลี่ยนแปลงนะครับ ลองใช้คำสั่งนี้ดูนะ วิธีการทำนะครับ ไปดาวน์โหลดนะครับตัวโลโก้ร้านเกมมาก่อนอันนี้นะครับ หรือใครจะออกแบบเองก็ได้นะครับ ต่อมานะครับ ผมก็ไปเปิดที่หน้าต่าง layer นะครับ เพื่อให้ความเข้าใจนะครับ เปลี่ยน layer ชื่อ layer ให้เข้าใจง่ายนะครับ ก็เป็น Shop นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะทำแผงด้านบนก่อนนะครับสำหรับการทำแผงด้านบนนะครับ เลือกที่นะครับ Polygonal Lasso Tool นะครับ กะระยะนะครับของแผงนะครับ ด้านบน ดูมุมเขาเรียกมุม Perspective ให้ดีนะครับ นี่อยู่ประมาณนี้นะครับ ตึง ตึง คลิกนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็แปะตรงนี้นี่ครับ จากนั้นนะครับเมื่อได้รอยมดเดินเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปที่ layer นะครับ คลิกที่ตรงนี้นะครับ ที่ลูกกลมๆนี้นะครับ คลิกนะครับ เลือกที่ solid color จากนั้นนะครับ สีอะไรก็ไม่ต้องสนใจนะครับ ใส่ไปก่อนนะครับสีประมาณนี้นะ ใส่ไปก่อนนะครับ กดโอเคนะจากนั้นนะครับก็ไปเปิดโลโก้ของเรานะครับ คุณจะเอาสีอะไรก็ได้นะ แต่ผมเอาโลโก้ตัวนี้นะครับ ผม Copy มา คลิกครอบนะครับ แล้วกด Ctrl C แล้วจะแปะเข้าไปในผังนี้เลยนะครับ วิธีการแปะนะครับ ก่อนที่จะแปะเข้าไปนะครับ ให้เปิดที่ Layer นะครับ ผมเลือกที่ New Layer ขึ้นมาก่อน แล้วไปที่ Filter นะครับ เลือกที่ Vanishing Point นะครับ จะปรากฏหน้าต่าง Vanishing Point ขึ้นมานะครับ ให้เรานะครับคลิกนะครับที่จุดหัวมุมจุดแรกตรงนี้ จะปรากฏหน้าต่าง Vanishing Point ขึ้นมานะครับ ให้เรานะครับติ๊กที่จุดหัวมุมนะครับ จุดแรกตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมให้มันเป็นเหมือนกับเป็นตารางแบบนี้นะครับ ถ้าตารางใครหยาบนะครับ ก็ปรับได้ตรงนี้นะครับ จากนั้นกด Ctrl V ครับ ลากนะครับโลโก้เข้ามาในแผ่นเห็นไหมครับ โลโก้จะถูกฝังเข้ามาในแผ่นเองในแบบมุมแบบเอียงๆแบบ Perspective อัตโนมัติเลย กดโอเค จากนั้นเปิดที่ layer อีกครั้งนะครับ ไปที่ layer อันนี้นะครับ layer ผมตั้งชื่อว่าด้านบนนะครับ ดับเบิลคลิกที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปจิ้มที่ดูดสีที่ข้างๆของโลโก้เลย กดโอเคไหมครับ เราจะได้แผงนี้เรียบร้อยแล้วด้านบนนะครับ ต่อมาแผงด้านล่างตรงนี้นะครับ เราก็ใช้คำสั่งเหมือนเดิมครับ Polygonal Lasso Tool นะครับ แล้วติ๊กนะครับสำหรับแผงด้านล่าง ตรงนี้ แต่แผงด้านล่างเนี่ยผมจะไล่ gradient เพราะฉะนั้นเรามีคำสั่งใหม่ครับ เลือกที่ layer นะครับ เลือกที่วงกลมตรงนี้นะครับ เลือกที่ gradient แล้วติ๊กที่ gradient ตรงนี้นะครับ ติ๊กนะครับ จะปรากฏหน้าต่าง gradient editor ขึ้นมานะครับ ดูนะครับ สีแรกที่ต้องปรับก็คือตรงนี้นะครับ color stop นี่นะครับ จิ้มไปที่สีนี้เลย ดูสีนี้มานะครับ แล้วก็ปรับตรงนี้นะครับ มันจะเป็น opacity ค่าความโปร่งใส ปรับเป็น 100% คือไม่โปร่งใส คราวนี้มันจะได้ทึบหมดเลยนะครับด้านล่างนะครับ เป็นเงานิดนึง คลิกตรงนี้นะครับ คลิกจิ้มตรงนี้เหมือนกัน แต่ว่านะครับ ตรง color เนี่ยให้ดึงลงมาให้มืดเห็นไหม แบบนี้ คือคราวนี้เราต้องกะดูนะว่าเราอยากจะได้ตรงไหนมืดไหนสว่างนะครับ ถ้าเราบอกว่าเอ้ยตรงนี้มันไม่น่าจะมืดนะ ตรงนี้มันจะสว่าง ส่วนตรงที่โดนเงาเนี่ย แล้วคลิกที่ color นะครับ แล้วก็ปรับให้มืด แบบนี้ เห็นไหมครับ ให้ดูเป็นมิตินะครับ เป็นกล่องแบบเหมือนเป็น3มิตินะครับ จากนั้นกดโอเคครับ โอเค และก็โอเค ตรงนี้สามารถปรับทีหลังได้นะครับ ตรงนี้เป็นใต้ฝ้า ต่อมานะครับ บริเวณเสา ก็ติ๊กเหมือนเดิมครับ Polygonal Lasso Tool นี่แหละ ติ๊กนะครับ บริเวณเสานะครับ ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ เลือกที่ Layer นะครับ แล้วก็ไปที่วงกลมอันนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่ Solid Color นะครับ แล้วก็ไปดูดสีมา คือตรงนี้นะครับ จะใช้ Gradient ก็ได้ ใช้ Solid Color ก็ได้นะครับ แต่ถ้า Gradient ก็ปรับสีหน่อย แต่ Gradient จะสวยกว่านะครับ อันนี้แนะนำก็อันนี้ผมใช้ Solid Color นะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ คราวนี้ป้ายตรงนี้นะครับ ผมจะทำเป็นป้ายสีขาว ก็ใช้คำสั่ง Polygonal Lasso Tool เหมือนเดิม คลิกครอบบริเวณตรงนี้ แล้วก็เหมือนเดิมครับ Layer Solid Color นะครับ อันนี้จะเป็นสีขาว โอเคนะครับ ต่อมานะครับ เราจะเอาข้อความนะครับ เข้าไปใส่โดยใช้คำสั่ง type นะครับ แล้วก็คลิกนะครับ พิมพ์นะครับ gaming match แล้วก็เปลี่ยนตัวอักษรนะครับ ให้ตามใจชอบเลยคราวนี้พอแปะตัวอักษรเราจะพบว่าตัวอักษรมันจะต่อให้เอียงก็ตามเนี่ย มันจะไม่ได้มุมแบบนี้นะครับ มันจะไม่เหมือนมุม Perspective นะครับ เราก็ใช้วิธีการนะครับ ปรับขนาดปรับตัวอักษรนะครับ ให้เอียงตามแบบนี้ เราจะเอียงอย่างนี้ได้ไหม มันก็ไม่เหมาะนะครับ เห็นไหมมันก็ยังเอียงไม่ได้อยู่ วิธีการนะครับ ผมจะเลือกใช้คำสั่ง กดนะครับทำลายคุณสมบัติของตัวอักษรก่อนนะครับ ให้เป็นรูปภาพนะคลิกขวานะครับ เลือกที่ rasterize type นะครับ โปรแกรมจะปรับตัวอักษรให้เป็นรูปภาพนะครับ แล้วก็ทำการ กดนะครับ Ctrl ค้างเอาไว้ แล้วก็ลาก สังเกตเห็นว่าเราสามารถบิดตัวอักษรได้แบบได้ดั่งใจนะครับ ประมาณนี้ กด enter นะครับ เสร็จแล้วตอนนี้หน้าร้านเรานะครับ จริงๆส่วนอื่นก็สามารถทำได้นะครับ ก็เอาแผ่นอย่างเงี้ยใช้เหมือนเดิมนะครับ แต่คราวนี้มีอันนึงคนนะครับสำหรับคนวัตถุที่เป็นคนนะครับ ผมมีลิงก์ให้นะ ถ้าใครอยากได้วัตถุที่เป็นคนนะครับสำหรับ TikTok นะครับ ให้พิมพ์เลข2นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์อันนี้ไปให้นะครับ ก็เป็น element ที่เป็นรูปคนนะครับ คราวนี้ไปเปิด layer ใหม่ก่อนนะครับ ไปดูที่ layer ก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ layer สุดท้ายนะครับ จริงๆพวกนี้ต้องตั้งชื่อที่เรียบร้อยนะ แต่ผมไม่ได้ตั้งเพื่อความรวดเร็วในการสอนนะครับ แล้วก็ลากนะครับ คนนะครับไปแปะ แต่ถ้าใครลากไม่ได้นะครับ ก็คลิกขวาแล้วก็ save แล้วก็เอาค่อยโยนใหม่ทีนะครับ แต่ผมสามารถลากได้จากเบราว์เซอร์เลยนะครับ มันเป็นภาพ PNG นะครับ ตัดฉากหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็คนแปะเข้าไป วิธีการวัดคนนะครับคร่าวๆก็ดูที่ประตูก่อน ประตูส่วนใหญ่ก็จะสูงอยู่ที่ 2 เมตรนะครับ คนก็อยู่ราวสักเมตร70นะครับ แต่ฝรั่งอาจจะเป็นเมตร75นะครับหรือเมตร80นะครับ ประมาณนี้แล้วกัน ต่อมานะครับ เป็นพี่ตูนนะครับ พี่ตูนเข้าไป คราวนี้ทำไงให้คนเนี่ยมันระยะมันถูกต้องนะครับ ไม่ใช่แบบว่าเอ้ยมาอยู่ตรงนี้กลายเป็นยักษ์เลยนะครับ สังเกตดูหัวมันจะพอๆกันนะครับ ระดับ ของศีรษะเนี่ยจะพอๆกัน ถ้าไกลใกล้ขนาดก็ตามเนี่ยนะครับ ระดับศีรษะจะต้องอยู่ในระนาบที่ใกล้ๆกันใกล้ย้ำว่าใกล้ๆกันนะแต่ไม่ใช่เท่ากันนะ เพราะว่ามีเรื่องมุม perspective อีก เช่น คนที่อยู่มุมฝั่งด้านบนเนี้ยมันก็จะอยู่ สูงกว่า หัวจะสูงกว่านะครับเดี๋ยวผมลองให้หลายคนให้ดูเพื่อให้เห็น ภาพให้ชัดเจนนะครับ ว่าเวลาใส่แล้วเป็นยังไงครับลากเข้าไปนะครับปึ้ง อย่างเงี้ยนะครับ คนก็กลายเป็นยักษ์ใช่ไหม เราก็ปรับลงมานะครับ ถ้าให้คนอยู่ไกลๆกำลังขึ้นมาที่นี่นะครับ ก็นี่เลยเห็นไหม หัวมันจะอยู่ระดับที่เกือบเท่าๆกันนะครับ มันต้องยิงเส้นออกมา ถ้าเกิดว่าใครที่ซีเรียสมากนะครับ มันจะต้อง เรียนรู้เกี่ยวเรื่องมุม perspective เนี่ยมันต้องยิงเส้นออกมาลักษณะเนี้ยนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะรู้ว่าอ๋อหัวคนที่อยู่ต่อไปจะอยู่ระดับไหนนะครับ แต่ใครไม่ชำนาญก็ใช้วิธีกะแล้วก็ใช้ sense เอาก็ได้นะครับ ว่าอ๋อมันอยู่น่าจะอยู่ตำแหน่งนี้นะ จริงๆเราก็ดูได้แหละว่าดูมันไม่ประหลาดนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ก็ใส่คนเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเกิดอยากจะรู้ว่า บ้านเราตึกเรานะครับ หน้าตาเมื่อเวลาตกแต่งแล้วนะครับ จะเป็นยังไงก็สามารถใช้วิธีนี้นะครับ ชั่วคราวได้นะครับ ดูก่อนได้นะครับ จากเดิมนะครับเป็นแบบนี้เห็นไหมดูเก่าๆนะครับ แล้วก็เรามาปรับให้เป็น แบบนี้กันนะครับ ลองทำดูกันนะครับสำหรับใครที่อยากได้ไฟล์ที่เป็นรูปตึกอันนี้นะครับ กด1นะครับเดี๋ยวผมส่งไปลิงก์ไปให้ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้นะครับลิงก์รูปคนนี่ครับกด2นะครับเดี๋ยวผมส่งลิงก์ไปให้นะครับสำหรับคนที่เล่น Facebook ไม่ต้องกดนะครับ เพราะว่า Facebook เนี่ยเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไปให้ แต่ถ้ากดคนเล่น TikTok นะครับก็กดคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผม พิมพ์ลิงก์ไปให้ครับ สวัสดีครับ